เรื่องของสวัสดิการบำนาญแห่งชาตินั่นก็คือเบี้ย 3,000 บาทให้กับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปและรัฐบาลมีความเห็นอย่างไรกับการเกิดกองทุนบำนาญแห่งชาติในภาคประชาชนเสนอและหลายๆพรรคการเมืองที่ได้เสนอไปแล้ววันนี้รัฐบาลมีแนวทางอย่างไรครับสำหรับคำถามที่ 1 สูงอายุหมายถึง 60 ปีขึ้นไปจะได้เบี้ยบำนาญ 3,000 บาท 2 คนอยู่กัน 2 คนตายายได้รับ 6,000 บาทใช้ชีวิตอยู่ได้จริงครับ แต่ทุกวันนี้ใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไรไม่รู้
สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนมาแน่บำนาญแห่งชาติ 3,000 บาทคลังตอบแล้วสูงวัยฟังด่วน ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับเกี่ยวกับบำนาญแห่งชาตินะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับมีประชาชนกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนประชาชนในการยื่นกฎหมายฉบับนี้ให้กับรัฐบาลนะครับตอนนี้มาถึงในขั้นตอนที่รอท่านนายกเซ็นอนุมัติในการเข้าไปในสภานะครับแต่ปรากฏว่านะครับในตอนหลังนี้มีพรรคการเมืองฝ่ายค้านนะครับ2พรรคทำร่างพรบบำนาญแห่งชาติแบบนี้ขึ้นมา2ฉบับคล้ายๆกันนะครับตอนนี้ก็เลยมีทั้งหมด3ฉบับกำลังจะเข้าไปในสภานะครับและนี่นะครับคือข้อมูลล่าสุดนะครับสสฝ่ายค้านได้ถามฝ่ายรัฐบาลนะครับเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนี้นะครับเรียกว่ามีการถามตอบกันชัดทุกประเด็นนะครับเกี่ยวกับพรบบำนาญแห่งชาติเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ฟังให้จบนะครับแล้วตอนท้ายผมจะมีอธิบายสรุปให้ฟังด้วยนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากชาวบางขุนเทียนพรรคก้าวไกลครับ ขออนุญาต ตั้งกระทู้ถามทั่วไปนะครับถามทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้ได้มอบหมายให้กับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ไม่เป็นไรครับในส่วนที่เกี่ยวข้องพอดีเลยนะครับถึงแนวทางการพิจารณาให้เกิดเบี้ยบำนาญแห่งชาติครับเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมามีภาคประชาชนได้เข้าชื่อยื่นเสนอต่อทางรัฐบาลและก็ได้นำเรื่องต่างๆเนี่ยไปมอบให้กับตัวแทนรัฐบาลนั่นก็คือท่าน จุลินทร์นะครับได้ออกมารับหนังสือจากภาคประชาชนนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมาถึงแนวทางการพิจารณาเรื่องของสวัสดิการบำนาญแห่งชาตินั่นก็คือเบี้ย 3,000 บาทให้กับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมถึงตั้งกระทู้ถามไปยังฝากฝ่ายรัฐบาลว่าวันนี้มีแนวทางชัดเจนอย่างไรผ่านมาแล้วกว่าเดือนกว่าวันนี้แนวทางของทางรัฐบาลจะมีแนวทางอย่างไรผมมีข้อมูลจากทางสภาพัฒน์นะครับเป็นรายงานการคาดการณ์ประชากรของประเทศไทยนะครับในข้อมูลสมมุติภาวะเจริญพันธุ์ระดับสูงจากสภาพัฒน์อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2563 ครับ 2563 เรามีประชากรผู้มีอายุ 60 ปีขึ้นไปถึง 12 ล้าน4แสนคน ถือเป็นประชากร อัตราส่วนที่ 18.09 ของประชากรทั้งหมด เพราะปัจจุบันประชากรของประเทศไทยมีทั้งสิ้น 66 ล้าน5แสน53,000 คน นี่คืออัตราปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าเกิดผมมองก้าวไปอีก 10 ปี 2573 ประชากรคนไทยจะอยู่ที่ 67 ล้าน3แสน21,000 คน จะมีประชากรผู้สูงอายุถึง 17 ล้าน1แสน20,000 คน ถือเป็น 25.43% ของประชากรทั้งหมด นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าสังคมไทยที่กำลังพูดถึงกันอยู่ว่ากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ พูดกันมาแล้วหลายปีต่อหลายปี แล้วสังคมผู้สูงอายุจะเป็นอย่างไร อีก 10 ปีเราจะมีประชากรผู้สูงอายุถึง 25% ของประชากรทั้งหมด นั่นคือ 1 ใน 4 ของประชาชนคนทั้งชาติ แล้วอีก 20 ปี จะมีประชากรผู้สูงอายุถึง 31.14% หรือประมาณ 20 ล้านคนครับ และวันนี้หากเราไม่มีการเตรียมการไม่มีการรองรับถึงสภาวะของผู้สูงอายุ ไม่มีแนวทางที่จะพัฒนาคุณภาพของผู้สูงอายุ ไม่มีแนวทางที่จะดูแลผู้สูงอายุ ผู้เฒ่าผู้แก่คนใกล้ชิดของเราเนี่ยเราจะอยู่ในประเทศนี้กันอย่างไร วันนี้ผมจึงขอตั้งกระทู้ถามครับ เข้าคำถามเลยครับเพราะท่านประธานได้แนะนำไว้ก่อนเข้าเรื่องคำถามที่1ครับรัฐบาลมีแนวทางการรองรับสังคมผู้สูงอายุอย่างไรในปัจจุบัน และรัฐบาลมีความเห็นอย่างไรกับการเกิดกองทุนบำนาญแห่งชาติในภาคประชาชนเสนอและหลายๆพรรคการเมืองที่ได้เสนอไปแล้ว วันนี้รัฐบาลมีแนวทางอย่างไรครับสำหรับคำถามที่1
เชิญท่านรัฐมนตรีสันติครับ
ครับกราบเรียนท่าน ประธานที่เคารพผมนายสันติพร้อมพัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ได้รับมอบหมายจาก พระท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้เป็นผู้มาตอบกระทู้ถามนะครับ ผมขอเริ่ม จากกระทู้ถามนะครับของท่านณัชชาบุญชัยยะ อินสวัสดิ์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็ต้องขอเรียนอย่างนี้ครับว่า เรื่องของ ผู้สูงอายุนั้นนะครับ เป็น บุคคลที่ นะครับ ได้สร้าง คุณ เป็นประโยชน์กับ ประเทศชาติบ้านเมืองนะครับมาเป็นเวลาอันยาวนานนะครับ เมื่อท่าน แก่ชรานะครับ จนกระทั่งหลังจากอายุ 60 ปีนะครับเราก็ให้เกียรติท่านเป็นผู้สูงอายุนะครับเพราะนั้นเนี่ยจากการที่เขาประกอบสัมมาอาชีพ ตลอดนะครับช่วงเวลาของท่านจนกระทั่งท่านเป็นผู้สูงอายุนั้นการที่พวกเรานะครับโดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ต้องคำนึงถึงคิดถึงนะครับที่จะดูแลผู้สูงอายุนะครับให้สามารถดำรงชีพอยู่ได้ตาม อัตภาพอันดีอันสมควรนะครับ จากการที่ถามว่านะครับ แนวทางนะครับที่จะทำให้เกิด นะครับเบี้ยบำนาญ แห่งชาตินะครับนั่นก็หมายถึงว่านะครับเราจะ จ่ายเบี้ยบำนาญให้กับผู้สูงอายุทุกตัวคน นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับบัตรขณะนี้เนี่ยนะ รัฐบาลนะครับก็ได้ดูแลผู้สูงอายุ อยู่แล้วนะครับเมื่อ ครบอายุ 60 ปีนั้นนะครับเราก็มีเบี้ยผู้สูงอายุนะครับตั้งแต่600 บาทถึง 1,000 บาทนะครับซึ่งดำเนินการอยู่แล้วนะครับ ส่วนการที่จะดูแลถึงนะครับ 3,000 บาทนะครับอันนั้นก็ต้องบอกว่าถามว่ารัฐบาลนะครับ มีความตั้งใจอย่างไรที่จะให้เกิด เบี้ยบำนาญของผู้สูงอายุที่เดือนหนึ่งถึง 3,000 บาทนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องเรียน ท่าน ณัชชานะครับว่าการดูแลผู้สูงอายุนั้นนะครับก็ต้อง ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ตามแต่กำลังนะครับ งบประมาณของแผ่นดินนะครับที่จะ เอื้ออำนวยแต่ในขณะนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลก็ได้มีมาตรการหลายมาตรการนะครับที่จะ ให้ผู้ที่ เป็นวัยทำงานนะครับแล้วก็จะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุนั้นนะครับให้ นะครับมีการออมนะครับที่เรียกว่ากองทุนออมการออมแห่งชาตินะครับซึ่งระหว่างผู้ประกอบระหว่างนายจ้างและลูกจ้างหรือนะครับ หรือ ผู้ใช้แรงงานหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับก็สามารถที่จะนะครับร่วมกับ กองทุนประกันสังคมนะครับในการออม นะครับ ในการออมเพื่อวันเกษียณนะครับหรือเมื่อครบอายุ60ปีในขณะเดียวกันนั้นนะครับ ในระบบของภาคเอกชน ก็ยังมีประกันสังคมนะครับที่นะครับ ได้เก็บเงินกับผู้ใช้แรงงานกับผู้ประกอบการกับรัฐทั้ง3ฝ่ายนะครับ ออมเอาไว้ที่ ประกันสังคมเมื่อถึงคราวเกษียณนะครับหรือออกจากงานนะครับก็จะได้รับเงินชดเชยเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงขอกราบเรียนตอบคำถามแรกนะครับท่านณัชชาว่านะครับรัฐบาลมีความตั้งใจที่จะดูแลผู้สูงอายุ เป็นอย่างยิ่งอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งขณะนี้นะครับปีพ.ศ. 2563 นั้นนะครับประเทศไทยได้เข้าสู่นะครับสังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับส่วนผู้สูงอายุจะได้รับการดูแลเพิ่มขึ้นจนกระทั่งเป็นสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะต้องกราบเรียนว่านะครับรัฐบาลก็กำลังหาช่องทางที่จะดำเนินการในขั้นตอนเหล่านี้อยู่นะครับทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับนะครับงบประมาณแผ่นดินว่าจะเอื้ออำนวย ได้ขนาดไหนนะครับขอบคุณครับ
เชิญท่านณัฐชาถามครั้งที่สองครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับจากที่ท่านรัฐมนตรีได้ตอบคำถามแรกไปนะครับผมก็ยัง งงๆไปพร้อมกับพี่น้องประชาชนนะครับท่านบอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยได้ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติรัฐบาลให้เกียรติเป็นผู้สูงอายุถึงท่านไม่ให้เกียรติเขาก็เป็นผู้สูงอายุครับอายุ60ปีเป็นผู้สูงอายุแน่นอนส่วนตามอัตภาพอันสมควรเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุเนี่ย60ปีขึ้นไปนะครับได้700บาทได้600บาทแล้วก็70ปีขึ้นไปได้700บาทแล้วก็80ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาท ตรงนี้เนี่ย ท่านผู้ตอบกระทู้เองก็ทราบดีว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยเป็นอยู่อย่างไร การใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยของผู้สูงอายุที่ท่านบอกว่าท่านให้เกียรติเป็นผู้สูงอายุที่ท่านบอกว่าได้ดูแลตามอัตภาพแล้วเนี่ย600 บาทใช้ไม่ได้หรอกครับณวันนี้600 บาทใช้ไม่ได้และวันนี้เราได้รับเบี้ยยังชีพคนชราเนี่ย600 บาทเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้ว ส่วนว่าแนวทางจะเป็นอย่างไรช่วง ก่อนเลือกตั้งก็ประคบประหงมดูแล ช่วยเหลือผู้สูงอายุต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้มีแนวทางโฆษณามากมายครับ แต่พอวันที่ท่านมาเป็นรัฐบาลวันที่ท่านมาบริหารราชการแผ่นดินวันที่ท่านมาเป็นพ่อเมืองดูแลพี่น้องประชาชนคนทั้งชาติท่านบอกว่าอันนี้คือตามอัตภาพอันสมควรดูแลอยู่แล้ว รัฐที่ดีควรดูแลครับไม่ใช่ช่วยเหลือแต่ปัจจุบันที่ท่านบอกว่าท่านดูแลเนี่ยพี่น้องประชาชนเขาเข้าใจดีครับนั่นคือเงินช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆท่านบอกว่าต้องไปตามเรื่องของงบประมาณโอเคครับไม่ว่ากันงบประมาณปัจจุบัน 3.3 ล้านล้านบาท ท่านให้กับหน่วยงานใดผมไม่รู้ละครับมีกระจัดกระจายกันทั่วไปแต่ถ้าเกิดท่านจะให้กับประชาชนผมคำนวณมาแล้วครับปี 2564 ท่านต้องใช้เงินในการจ่ายเบี้ยบำนาญแห่งชาติ 3,000 บาทแก่ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปจำนวน 12 ล้านกว่าคนนั้นท่านต้องใช้เงินทั้งสิ้น 433,440 ล้านบาท อีก 10 ปี ท่านจะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่อีก 10 ปีท่านเตรียมเงินอีก 616,320 ล้านบาทนี่คืองบประมาณถ้าเกิดตั้งไว้จะได้รับเข้าสู่ผู้สูงอายุทุกครอบครัว สูงอายุหมายถึง 60 ปีขึ้นไปจะได้เบี้ยบำนาญ 3,000 บาท 2 คนอยู่กัน 2 คนตายายได้รับ 6,000 บาทใช้ชีวิตอยู่ได้จริงครับ แต่ทุกวันนี้ใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไรไม่รู้ เกิดเหตุทีต้องมีเงินอุดหนุนอย่างอื่นเข้าไปช่วยต้องมี 1,000 บาทเข้าไปช่วยช่วย 3 เดือน แล้วเดือนที่ 4 เดือนที่ 5 เดือนที่ 6 เขากินอะไรครับ ทุกวันนี้พี่น้องประชาชนผู้สูงอายุต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างอัตคัดขัดสน ที่ท่านบอกว่าตามอัตภาพที่ดูแลอยู่แล้ว600 บาทวันนี้ไม่เพียงพอจริงๆครับท่านรัฐมนตรีฝากไปถึงท่านนายกด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมตั้งใจถามท่านนายกรัฐมนตรีว่าวันนี้บริหารราชการแผ่นดินก่อนมาถึงวันนี้6 ปีที่แล้วก็บริหารมาพูดนักพูดหนาอยากดูแลนู่นนี่นั่นแต่วันนี้ไม่คืบหน้าครับ ภาคประชาชนก็ได้เสนอวันนี้ท่านบอกว่าเดี๋ยวในกรอบงบประมาณจะว่ากันอย่างไร ในเรื่องของกฎหมายจะว่ากันอย่างไรไม่เป็นไรครับวันนี้เพื่อนสมาชิกสสวันวิภาไม้สนนำร่างพระราชบัญญัติบำนาญพื้นฐานถ้วนหน้ายื่นต่อสภาแล้วครับ ท่านรอรับเลยครับรอรับและก็เปิดรับฟังความคิดเห็นและก็ทำกระบวนการต่อไปในสัดส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติตั้งแล้วครับในคณะ กรรมาธิการการสวัสดิการสังคมได้ตั้งคณะอนุกรรมาธิการมาเพื่อพิจารณาเรื่องนี้เลยครับว่าแนวทางการหารายได้ 400,000 กว่าล้านจะหาจากไหนตั้งไว้แล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หากท่านมีความบริสุทธิ์ใจจริง คำถามแรกไม่เป็นไรท่านตอบในคำถามที่สองให้ชัดครับ ให้พี่น้องประชาชนได้ชื่นใจสักครั้งหนึ่งว่าวันนี้เนี่ย เบี้ยบำนาญแห่งชาติกับการยุบสภาเนี่ยอันไหนถึงก่อนกันนะครับคำถามที่สองครับหนทางที่จะเป็นไปได้ในการเกิดเรื่องนี้รัฐบาลจะตอบกับพี่น้องอย่างไรในเรื่องของกระบวนการหากเรื่องนี้ ถึงมือรัฐบาล หากพระราชบัญญัติฉบับนี้ถึงมือรัฐบาล จะดำเนินการอย่างไรรวดเร็วแค่ไหน ขอไทม์ไลน์ชัดๆครับ วันนี้ยื่นไปแล้วด้วยครับถ้าท่านมีข้อมูลท่านตอบได้เลยครับว่าไทม์ไลน์จะทำยังไงต่อไปจะตั้งแช่ไว้ตรงนั้นแล้วก็พิจารณาว่าเป็นงบการเงินรอนายกมาผ่านหูผ่านตาก่อนหรืออย่างไรก็แล้วแต่แต่วันนี้ขอให้ท่านตอบในสภาแห่งนี้พี่น้องประชาชนกว่า12ล้านคนณปัจจุบันนี้กำลังดูอยู่ครับ เพราะวันนี้เขาได้รับเกียรติจากท่านแล้วเขาเป็นผู้สูงอายุเรียบร้อยเพราะเขา60ปีขึ้นไปเขารอฟังคำตอบข้อที่2อยู่ครับท่านขออนุญาตถามคำถามข้อที่2ครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับก็เชิญท่านรัฐมนตรีสันติตอบครับ
ครับขอบคุณท่านประธานที่เคารพครับ ท่านณัฐชานะครับบุญชัยยะอินสวัสดิ์นะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ต้องกราบเรียนว่านะครับ หาก นะครับ พระราชบัญญัตินะครับตามที่ท่านได้พูดถึงนั้นเข้าสู่สภานะครับ ก็คงต้องนะครับให้สภาผู้แทนแห่งนี้นะครับ เป็นผู้พิจารณาส่วนรัฐบาลนั้นนะครับถ้าสภาได้พิจารณาอย่างไรนะครับก็เป็นเรื่องปกติที่รัฐบาลก็จะต้อง ดำเนินการไป แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมได้เรียนแล้วว่าผู้สูงอายุนั้นเป็นผู้ทำคุณประโยชน์นะครับ ซึ่งรัฐบาลเองก็ได้ดำเนินการดูแลผู้สูงอายุทั้งทางตรงทางอ้อมนะครับเบี้ยผู้สูงอายุนั้นนะครับ ก็เป็นเบี้ยผู้สูงอายุที่ดูแลผู้สูงอายุในส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่อีกหลายๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาล นะครับ ก็ผู้สูงอายุก็ได้ใช้บริการนะครับอย่างเต็มที่นะครับเรื่องคุณภาพยาเรื่องคุณภาพ ของหมออะไรต่างๆรัฐบาลก็ติดตามดูแล อยู่ตลอดเวลานะครับก็ต้องเรียนว่าสำหรับผู้สูงอายุนั้นนะครับรัฐบาลเป็นห่วงเป็นใยนะครับแล้วก็การที่จะเพิ่มนะครับ เบี้ยบำนาญแห่งชาตินั้นนะครับก็ รัฐบาลมีความตั้งใจ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ตามที่ผมได้กล่าวแล้วนะครับว่า มันก็คงอยู่ที่นะครับว่างบประมาณแผ่นดินที่เราเก็บจากภาษีพี่น้องประชาชนเนี่ยที่จะวนกลับมานั้นนะครับให้กับผู้สูงอายุนั้นนะครับก็จะได้ดำเนินการตามกำลังของงบประมาณนะครับรัฐบาลมีความตั้งใจจะดูแลผู้สูงอายุอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกี่พันก็แล้วแต่นะครับถ้าหากว่ากำลังของงบประมาณนะครับเอื้ออำนวยนะครับในระบบการเก็บภาษีนะครับได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ก็ รัฐบาลก็ไม่ขัดข้องหรอกครับนะครับขอบคุณครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับคำถามคำตอบนะครับที่เรียกได้ว่าตรงประเด็นนะครับผู้ตอบก็ตอบตรงประเด็นผู้ถามก็ถามตรงประเด็นนะครับจากตอนสุดท้ายท่านสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังบอกนะครับว่า
นะครับรัฐบาลมีความตั้งใจจะดูแลผู้สูงอายุอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกี่พันก็แล้วแต่นะครับ
สรุปนะครับคำตอบจากทางรัฐบาลก็คือมาแน่ๆนะครับแต่อาจจะไม่ได้มาแบบทันทีทันใดนะครับจะมาทีละ step step นะครับพูดตรงๆก็คือถ้ารัฐบาลมีเงินรัฐบาลก็จะแจกนะครับ 3,000 บาทเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันยาวๆนะครับว่ามาแน่แต่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับก็ขอให้มาเร็วๆนะครับท่านผู้สูงอายุทั่วประเทศรออยู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้สูงอายุก็อดใจรอกันหน่อยนะครับอย่างที่ผมบอกในหลายๆคลิปนะครับเกี่ยวกับบำนาญแห่งชาติ 3,000 ว่าของพันนี้มันต้องใช้เวลานะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ